สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ช่วงนี้เนื่องจากว่ามีผลงานของน้องจ้าวลู่ซือนะคะ เป็นละครที่ on air อยู่ หวานก็เลยจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องจ้าวลู่ซือเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็เป็นดาราที่แอดหวานชื่นชอบ แล้วก็เอ็นดูน้องเขามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดถ้าเห็นว่าเอ๊ะทำไมช่องแอดหวานมีแต่เรื่องราวของจ้าวลู่ซืออะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกเหนื่อยที่จะฟังก็เดี๋ยวเอาไว้เวลาช่วงเวลาผ่านไปนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาฟังก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ก็ต้องยอมรับว่าลงเยอะจริงๆค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็ไปเจอบทความดีๆมานะคะ ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ ก็สำหรับตัวละครที่น้องจ้าวลู่ซือแสดงนะคะ ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครแบบต้วนอู่ค่ะ ซึ่งน้องเขาก็ตั้งใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้พระนางเอกของพวกเราใช้ชื่อว่าซูมูเจอแล้วในเรื่องเรื่องราวหญิงสาวอัญมณีนะคะ แล้วก็คอนเซปต์นะคะที่ตรงกับตัวของจ้าวลู่ซือเองด้วยนะคะ ในบทความก็บอกว่าคือการพยายามทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็น mindset นะคะของทั้งนางเอกของเรื่องเอง แล้วก็ผู้ที่เป็นนักแสดงนะคะ สวมบทบาทของการเป็นซูมู่เจอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบทความนี้จาก Sohu Entertainment นะคะ เขานั้นเขียนว่าอย่างไรบ้างค่ะ ก็คือนะคะเขาบอกว่าให้มาวิเคราะห์นะคะ ตัวละครนางเอกนะคะ ต้วนอู่นั้นเป็นคนแบบไหนกันน่านะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะก็มีการในอีเวนต์นะคะ อีเวนต์ที่น้องจ้าวลู่ซือไปโปรโมทซีรีส์อะค่ะ ก็มีการรวบรวมนะคะ บทสัมภาษณ์มาใน episode นี้ในในในตัวที่หวานเอามาฝากนะคะ ก็มาสรุปกันว่าเออต้วนอู่นั้นเป็นตัวละครแบบไหนนะคะ คุณจ้าวลู่ซือก็เอียงศีรษะแล้วก็คิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็บอกว่าเออตัวละครตัวนี้เป็นคนติดดินนะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจมากเลย เธอนั้นไม่มีความฝันที่สูงส่งใดๆในตอนแรกค่ะ เพียงแค่อยากจะแบบเออดูท้องฟ้าให้มีความสุขแบบมีอิสระอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าทำงานหนักทุกวันเลยในช่วงแรกค่ะ แล้วต่อจากนั้นนะคะ ทุกย่างก้าวของการเติบโตของเธอ คือตัวละครตัวนี้มาจากการทำงานหนักของเธอนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวละครเติบโตขึ้นมากจริงๆในช่วงท้ายๆของเรื่องค่ะคุณจ้าวลู่ซือเองนะคะ ก็ยังพูดออกมาอีกด้วยว่าตัวของเธอค่ะ คือฉันรู้สึกว่าเหมือนฉันเนี่ยเป็นต้วนอู่เลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือเหมือนกับน้องเขาก็อิน แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตก็จะมีความคล้ายๆกันนั่นเองค่ะ ในช่วงเริ่มต้นนะคะ ของชีวิตของนางเอกเนี่ยจะมีความน่าสังเวชนะคะ อเนจอนาถ เพราะว่าทำงานหนักมากเลยนะคะ ต้องอยู่ในฟาร์มไข่มุกของตระกูลซุยนั่นแหละ แล้วก็อยู่ในฐานะของนักดำน้ำเก็บไข่มุกนั่นเองตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ทุกๆวันเนี่ยสามารถจะตายได้ตลอดเวลาค่ะเสี่ยงชีวิตเพื่อลงไปที่ใต้ท้องทะเลนะคะไปตามหาเก็บไข่มุกขึ้นมาให้ได้แล้วก็แน่นอนว่ากินก็ไม่อิ่มเสื้อผ้าก็มีแค่แบบไม่กี่ชุดเท่านั้นเองนะคะก็หัวใจค่ะที่โหยหาอิสรภาพอยู่เสมอนะคะแล้วก็พยายามมองหาทุกโอกาสที่จะหลบหนีไปจากไอ้ฟาร์มไข่มุกนี้ให้ได้นะคะซึ่งคุณเจ้าลู่ซือบอกว่าตอนที่ฉันอ่านบทละครเรื่องนี้ตอนแรกเนี่ยฉันรู้สึกแบบตกใจกับความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะมีชีวิตอยู่รอดของต้วนอู่ให้ได้มากๆเลยนะคะสู้ชีวิตมากเลยค่ะนี่แต่ถึงแม้ว่านะคะนางเอกนั้นจะมีความกล้าหาญแต่ว่าในช่วงเวลาก็มีความคิดที่จะยอมแพ้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งมันก็มีฉากที่ปรากฏอยู่ในละครอยู่ด้วยค่ะหลังจากที่หนีออกมาจากไอ้ฟาร์มไข่มุกแล้วนะคะของตระกูลชุยนั่นน่ะก็ทำให้ตัวเองนั้นเข้าไปอยู่ในเรือใหญ่ของเอ่อเรือใหญ่นะคะที่ทางด้านของจางจินหลันนั้นขี่แบบอยู่โดยสารอยู่อยู่แล้วค่ะซึ่งในจุดนั้นนะคะนางเอกของเราตกลงไปในน้ำโดยไม่ตั้งใจแล้วตอนนั้นก็ตอนที่ตกลงไปในน้ำเป็นครั้งแรกเนี่ยนางเอกนะคะก็ได้รับแรงบันดาลใจจากความปรารถนาตามสัญชาตญาณของตัวเธอเองที่จะเอาชีวิตรอดต้องมีลมหายใจอยู่ให้ได้ค่ะก็ดิ้นรนขึ้นมานะคะแต่ว่าทันใดนั้นเองค่ะตัวละครตัวนี้ก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ต้องคิดถึงนี่ว่าบนโลกนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ไม่มีดังนั้นก็เลยมีช่วงหนึ่งนะคะของชีวิตที่มีความคิดว่าจะยอมแพ้ละปล่อยให้ตัวเองนั้นจมลงไปที่ก้นทะเลค่ะแต่ว่าณจุดนี้ก็โชคดีนะคะที่ได้จางจินหลันเป็นผู้ที่ช่วยนางเอาไว้แล้วก็รู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะนี่อย่างไรก็ตามชีวิตหลังจากการเริ่มต้นนั้นนะคะก็ยังคงน่าอเนจอนาถอยู่เพราะว่าได้ไปแบบเจอพวกโจรพญามังกรปลอมตัวเป็น แทรกตัวอยู่ในกองคาราวานของตระกูลเหยียนแล้วก็เปิดการโจมตีเลยนะคะซึ่งก็ทำให้กองคาราวานของตระกูลเหยียนถูกกวาดล้างไปจนหมดสิ้นค่ะเหล่าบรรดาเพื่อนๆแล้วก็น้องที่แบบรักมากๆอย่างอย่างเสี่ยวเซี่ยมี่นะคะอย่างเฉาต้าแล้วก็อย่างเอ่อเฮลันยิกเว้ยอะไรเงี้ยคือตายหมดเลยค่ะก็ทำให้แบบอยู่กันคนละภพละชาติแล้วนะคะทำให้นางเอกของพวกเราก็รู้สึกว่าเกิดความสูญเสียตลอดเวลาเลยในชีวิตนี่มันเป็นอะไรวะทำไมต้องสูญเสียขนาดนี้คนที่อยู่ใกล้ชิดนางคนที่นางรักนี่คือสิ่งที่ตัวละครที่นางเอกนะคะต้วนอู่เนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตของเธอแล้วค่ะคุณเจ้าลู่ซือนะคะบอกว่าเธอก็มีความสงสัยมากจริงๆว่าต้วนอู่นั้นนะคะแบบโอ้โหเจ็บปวดขนาดนี้แล้วแล้วทำไมถึงยังคงก้าวต่อไปได้อะไรแบบนี้นะคะก็ตัวคือนักแสดงเนาะพออ่านแล้วก็อินกับแบบบทของตัวเองแล้วก็มีความสงสัยในการที่จะแบบว่าเออทำไมตัวละครตัวนี้ต้องแบบมีแนวคิดแบบนี้แบบนี้ ก็ต่อมานะคะก็มาคลายปมว่าอ๋อก็ต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งนะคะเพราะว่าได้เคยให้สัญญาเอาไว้แล้วด้วยมันก็เป็นเหมือนกับเป้าหมายในชีวิตอย่างหนึ่งนะคะคือนางเอกของพวกเราเคยพูดเคยให้สัญญากับเสี่ยวเซี่ยหมี่ด้วยน้องชายตัวเล็กๆนะคะว่าจะแบบมีกิจการค้าเล็กๆด้วยกันเนาะแล้วก็อยู่แบบว่ามีมีเงินน่ะที่จะสามารถซื้ออาหารซื้อขนมให้กินได้อิ่มๆตลอดเลยอะไรประมาณเนี้ยก็มีความฝันแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะคือเป็นตัวละครนางเอกที่ไม่ได้คิดเฉพาะให้ตัวเองสบายนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเฉาต้าหรือว่า คนอื่นๆที่ที่อยู่ด้วยกันน่ะก็คือ ทางด้านตัวละครของจ้าวลู่ซือก็จะคิดเผื่อทุกคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นเอ่อเป็นลักษณะของนางเอกซึ่งไม่ได้มีรัศมีของความเป็นนางเอกเพราะว่าซูมู่เจอหรือว่าต้วนอู่เนี่ยเริ่มขึ้นจากการเป็นทาสมาก่อนนั่นเองนะคะก็ไม่ได้แบบสวยงามไม่ได้อะไรเลยจนกระทั่งมาเป็นเอ่อเท่าแก่เนี้ยนะคะถึงจะมีเขาเรียกว่าชั้นเชิงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ได้พัฒนาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะจ้าวลู่ซือก็ยังบอกว่าต้วนอู่กับฉันเนี่ยเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายกันเลยนะคะอย่างฉากที่เธอแบบอาชีพการงานของเธอเนี่ยเธอก็มีความยืดหยุ่นมากเลย เธอว่าเธอพยายามมากฉากใต้น้ำนะคะพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อที่จะให้ภาพสวยที่สุดเลยนะคะก็ถ่ายทั้งวันเลยจริงๆค่ะก็แช่อยู่ในน้ำอุปกรณ์นะคะประกอบฉากใต้น้ำอะไรทั้งหลายแล้วก็แบบเออตอนที่ถ่ายฉากนี้นะคะน้ำก็เย็นมากมันเป็นในช่วงแบบหน้าหนาวด้วยนะคะน้ำในสระที่เขาใส่ลงมาก็มีความเย็นถึงแม้ว่าจะมีการพยายามที่จะควบคุมอุณหภูมิแล้วแต่มันก็ยังเย็นอยู่ดีแล้วก็ยังมีมีสีมีทรายด้วยที่อยู่ในในจุดที่เขาสร้างเป็นฉากใต้น้ำขึ้นมานะคะดวงตาของเธอนะคะก็ถือได้ว่าแบบต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเพราะว่าจะหลับตาดำน้ำก็ไม่ได้นะคะต้องลืมตาดำน้ำแล้วทีนี้พอลืมตาปุ๊บนะคะในช่วงที่หมุนตัวอะไรเงี้ยทรายอะไรต่างๆค่ะมันก็ขึ้นมาจากพื้นด้วยโอ้โห โอ้น้องจ้าวลู่ซือก็ทนมากๆเลยนะคะถ่ายสุดๆเช่นเดียวกันแล้วก็เออจ้าวลู่ซือก็บอกว่านี่มันก็เป็นแบบเหมือนกับอาชีพการงานที่ฉันก็มีแบบยังไงดีมีความพยายามที่จะข้ามมันไปให้ได้และต้องประสบความสำเร็จให้ได้นะคะแล้วก็ด้วยตัวของเธอเองเนี่ยในช่วงที่เป็นตั้งแต่เด็กจนโตขึ้นมาจริงๆแล้วเธอไม่เคยมีความฝันอะไรที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรกเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> ซึ่งเธอก็เลยบอกว่าเธอคล้ายๆกับซูมูเจอเนี่ยแหละนะคะแต่แล้วต่อมานะคะเธอก็แบบมีความสุขจนได้นะคะอย่างซูมูเจอก็มีกิจการเป็นของตัวเอง หลังจากที่ผ่านความพยายามมาแล้วอย่างมากมายเลยนะคะ จนกระทั่งตอนจบก็มีความสมบูรณ์แบบค่ะ ซึ่งนะคะก่อนที่ในความเป็นจริงแล้วก่อนที่จะถ่ายทำละครเรื่องนี้นะคะ ทางด้านของจ้าวลู่ซือก็กำลังประสบนะคะกับการเติบโตแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิดของเธอนะคะคือจ้าวลู่ซือในช่วงนั้นกำลังจะคิดว่าแบบจะเลือกพิจารณาบทให้มากกว่าเดิมนั่นเอง เพราะว่าแต่ก่อนที่รับเล่นมาจะเป็นแบบบทไอดอลแบบโรแมนติกนะคะ เน้นจูบๆอะไรประมาณนี้ แต่ว่าต่อมาก็เปลี่ยนนะคะ มาเป็นสัมผัสบทบาทที่แบบเป็นแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็มีอะไรๆของเรื่องอ่ะ คือมีความเป็นดราม่าแล้วก็ใช้ความสามารถมากยิ่งขึ้นนะคะ เธอก็เลยแบบชอบบทของความเป็นต้วนอู่เรื่องนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็พออ่านแล้วเนี่ยเธอก็รู้สึกว่าเหมือนเธอนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกับตัวละครซึ่งเธอแสดงเลยนะคะ เธอจึงสามารถจะตีความบุคลิกของความเป็นต้วนอู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ณจุดนี้นะคะ เธอก็มีการเขาเรียกว่าก่อนที่จะเปิดกล้องเนาะก็เข้าไปก็จะมีคลาสมีมีบีฟกัน แล้วก็มีแบบนักแสดงก็จะมาแบบรวมกลุ่มกัน แล้วก็มามาเนี่ยแหละมาเอา character ของตัวละครออกมาให้ได้นะคะ ก็ถือได้ว่าตอนที่ดูผ่านมอนิเตอร์เนี่ยค่ะก็ดูหลายครั้งมากๆเลยนะคะ ถ้ามันยังไม่ดีหรืออะไรเนี่ยก็ต้องแสดงใหม่อีก แสดงใหม่อีก จนกระทั่งได้ character ที่มีเสถียรภาพนะคะ แล้วก็ฉากภาพทั้งหลายดูดีนั่นเองค่ะ <laughs> โอ้เป็นดาราก็ลำบากเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่ายังไงก็ตามก็ต้องให้ขึ้นกล้องแล้วก็ภาพที่ออกมาจากกล้องก็ต้องสวยนะคะ อย่างบางทีตาแทบจะลืมไม่ขึ้นก็ต้องพยายามหามุมที่ต้องแบบให้กล้องมันมาโดนมาถ่ายที่ตาแล้วตายังลืมอยู่แล้วสวยๆอยู่อะไรแบบนี้ ก็โอ้โหค่ะเห็นถึงความพยายามของจ้าวลู่ซือเป็นอย่างมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นบทความนะคะมาจาก Sohu Entertainment นั่นเองค่ะ ก็ตอนนี้นะคะสำหรับน้องจ้าวลู่ซือเองในช่วงของผลงานเรื่องเรื่องราวหญิงสาวอัญมณีก็ได้คำชมเยอะแยะมากมายไปหมดเช่นเดียวกันนะคะ ก็ยินดีกับน้องด้วยค่ะ ก็อย่างที่พวกเราก็รู้กันเนาะก็มีแค่คอนเทนต์บางคอนเทนต์ที่มันก็ลงมาซ้ำๆเยอะๆเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็รบกวนความแบบช่วยแบบทำให้พวกเราหงุดหงิดในเรื่องของการมาพูดถึงเรื่องความผอมของน้องจ้าวลู่ซืออยู่ได้นะคะ โอ้ยณจุดนี้เนาะพวกเราก็เริ่มชินแหละแต่ก็รู้สึกรำคาญนะคะ เพราะว่าเออนักแสดงเขาก็ตั้งใจแสดงออกมาแล้วก็การจะแสดงแบบจีนคอสตูมโบราณร่างกายมันก็ต้องบางๆแหละ เพียงแต่ว่าเรื่องนี้น้องเขามีช่วงที่เป็นทาสไงเป็นทาสมันต้องใส่ชุดที่มีความแบบรัดรัดรูปนิดนึงมันจะได้ทำงานคล่องแคล่วก็เลยเหมือนว่าน้องเขาตัวเล็กมากแต่พอมาใส่ชุดแบบผู้หญิงที่เป็นแบบซูมูเจอเป็นแบบผู้หญิงราชวงศ์ถังก็ไม่ได้ดูว่าน้องเขาผอมอะไรเพราะว่าน้องเขาก็เป็นผู้หญิงที่มีแก้มค่อนข้างเต็มนั่นเองนะคะก็ยังคงดูดีสวยงามเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนั่นเองค่ะเอาละค่ะเป็นกำลังใจให้น้องจ้าวลู่ซือนะคะแล้วตอนนี้มีข่าวลือด้วยเนาะโอ้ยอยากจะกรี๊ดนะคะถ้าเกิดว่าน้องจ้าวลู่ซือ กับทางเฉิงอี้ได้แบบเล่นเรื่องนางพญาท้ารบจริงๆเนี่ยโอ้โหค่ะกรี๊ดได้เลยนะคะเรื่องนี้บอกเลยว่า นางเอกเรายืนหนึ่งค่ะซันเหมียวนะคะยืนหนึ่งจริงๆโอ้ยถ้าจ้าวลู่ซือได้เล่นเรื่องนี้นะคะก็ถือได้ว่าแบบสะใจพวกเราสุดๆเลยแหละแล้วก็เฉิงอี้ก็น่าจะเป็นนะคะเชียจิงสิงซึ่งมีความแบบเขาเรียกได้ว่าคลั่งรักนะคะร้ายกับคนทั้งโลกค่ะโหดกับคนทุกคนยกเว้นนางเอกของพวกเราเป็นพระเอกที่เก่งมากแล้วก็ฉลาดอีกด้วยสำหรับเชียจิงสิงนะคะเพื่อนๆที่ยังไม่เคยนะคะได้แบบว่าฟังนวนิยายเรื่องนี้มาก่อนเลยไปฟังไฮไลท์สนุกๆของนวนิยายเรื่องนี้กันได้ที่ช่องลำนำรักนักเขียนนะคะแอดหวานนี่รับประกันเลยเรื่องนี้สนุกมากๆเลยนะคะพลาดไม่ได้แม้แต่ตอนเดียวเลยละค่ะตอนนี้ใกล้จบมากๆแล้วนะคะแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้ที่เรียบเรียงสรุปไฮไลท์ของเรื่องนางพญาท้ารบก็คือน้องโอนะคะน้องโอนวลพันธ์ค่ะเขียนได้ดีมากจริงๆเลยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะหวานลาไปก่อนนะเอ่อขอให้สุขภาพของทุกท่านแข็งแรงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ